คนเรานะครับไม่ใช่ว่าพออายุเยอะมากขึ้น แก่ตัวมากขึ้นเนี่ยจะฉลาดขึ้นนะครับ ความฉลาดไม่ได้วัดที่อายุ ความฉลาดเนี่ยวัดที่ว่าคุณเนี่ยเรียนรู้ความผิดพลาดด้วยวิธีไหนนะครับ ชีวิตเราเนี่ยก็เหมือนกับการขับรถของเรา ขับไปเรื่อยๆเนี่ยตอนที่เรายังไม่รู้จักโลกใบนี้เนี่ยถนนแต่ละประเภทเนี่ยเราต้องขับยังไง หลายๆครั้งเนี่ยที่เราขับไปถึงจุดที่เป็นทางตัน เราเข้าไปซอยนี้มันตัน เราถอยกลับมา หลายๆคนถ้าเกิดเขาเป็นคนที่หมั่นเรียนรู้หมั่นสังเกตความผิดพลาดตัวเองเนี่ยเขาจะดูว่ามันมีป้ายบอกว่าทางนี้ทางตัน แต่หลายคนเนี่ยที่ไม่เคยเรียนรู้เขาก็แค่ถอยกลับมาแล้วก็ขับไปใหม่ พอคราวหน้าเนี่ยไปเจอทางตันใหม่เขาก็ไม่ได้อ่านป้ายเขาก็จะไปเข้าทางตันอยู่ซ้ำแล้วซ้ำเล่า บางครั้งทางตันมันไม่ได้สั้น ๆ อาจจะเป็นทางที่แบบอยู่ระยะไกลก็เปรียบเสมือนกับชีวิตของเรานะครับ บางอย่างเนี่ยเรารู้แล้วว่ามันไม่ work แต่เราก็ยังดึงดันทำหรือบางคนที่เราสังเกตเห็นว่าถูกแชร์ลูกโซ่ต่างๆ โกง โดนครั้งที่หนึ่งก็แล้วไม่เคยเรียนรู้ แล้วก็กลับมาทำงานทำอะไรใหม่ แล้วก็สุดท้ายก็จะถูกโกงซ้ำๆและเขาก็ไม่เคยเรียนรู้เลยว่าคนมาโกงสัญญาณมันเป็นอย่างนี้ ต่างกับคนคนหนึ่งเนี่ยที่ผิดพลาดอะไร เขาจะกลับมาทบทวนว่าเขาเป็นสาเหตุอะไร อะไรที่อยู่เบื้องหลังตัดสินใจที่ทำให้เขาเนี่ยผิดพลาดในครั้งนั้น พอเขารู้ว่าอะไรผิดพลาดมันเหมือนกับว่าเรารู้ว่าป้ายบอกทางของซอยตันที่เราเจอเนี่ยมันคืออะไร พอคราวหน้าพอเราเจอสัญญาณคล้ายๆกันเนี่ยเราก็รู้แล้วว่ามันไม่ใช่เราก็ไปอีกทางหนึ่ง เพราะฉะนั้นคนที่หมั่นเรียนรู้ความผิดพลาดของตัวเองได้บ่อยเนี่ยคนคนนั้นก็จะฉลาดและประสบความสำเร็จได้เร็วกว่า คนที่อายุมากหรือแก่ตัวแต่ไม่เคยที่จะเรียนรู้อะไรเลยนะครับผมเชื่อว่าการประสบความสำเร็จเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับอายุ แต่มันขึ้นอยู่กับว่าวิธีเรียนรู้ชีวิตของคุณ การเรียนรู้ที่ดีที่สุดก็คือการเรียนรู้จากความผิดพลาดของคนอื่น ไม่ใช่เรามาเรียนรู้จากความผิดพลาดตัวเอง เพราะว่ามันจะเปลืองเวลาทรัพยากร แล้วการเรียนรู้จากคนอื่นได้ดีที่สุดคือการอ่านหนังสือหรือว่าการลงเรียนคอร์สพัฒนาตัวเองต่างๆ จะทำให้คุณย่นเวลาความสำเร็จไปได้มากมายทีเดียวนะครับ และผมเชื่อว่านะครับถ้าคนคนหนึ่งเนี่ยมันที่จะเรียนรู้เอาเวลาที่ไปดูละครดูหนังหรือดูเรื่องไร้สาระเนี่ยเอามาเรียนรู้การพัฒนาตัวเอง เอามาเรียนรู้บทเรียนของความล้มเหลวที่คนทำเอามาเรียนรู้ทบทวนกับตัวเองที่เคยทำในอดีตเนี่ยคุณจะไปไกลกว่าคนอื่นหลาย ๆ เท่ามาก แค่คุณพัฒนาวันละนิดวันละนิดแล้วผมเชื่อว่าชีวิตของคุณจะไปได้ไกลมากๆครับ